เทศบาลนครแม่สอด ร่วมพิธีวางพวงมาลา หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีพร้อมเจ้าหน้าที่ข้าราชการพนักงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมจัดกิจกรรมพิธีวางพวงมาลา เพื่อรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมณลานที่ว่าการอำเภอแม่สอด โดยมีหน่วยงานทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนชาวอำเภอแม่สอดร่วมวางพวงมาลา และถวายบังคมจำนวน สามสิบแปด คณะตามลำดับ จากนั้นประธานวางพวงมาลาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและประธานผู้นำผู้ร่วมพิธีถวายบังคมพร้อมกันสามครั้ง จากนั้นตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมวางพวงมาลาตามลำดับเป็นเสร็จพิธี พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป การแต่งกายข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาวไม่สวมหมวก ข้าราชการตำรวจทหารแต่งกายเครื่องแบบปกติขาว พร้อมกระบี่ถุงมือไม่สวมหมวก ประชาชนทั่วไปแต่งกายชุดผ้าไทยโทนสีเหลืองจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร แต่งกายชุดจิตอาสาพระราชทาน